สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมา <laughs> วันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรนะนะครับ วันนี้ผมเริ่มมีกำลังใจแล้วนะนะครับ นี่เลยเริ่มมีกำลังใจเก็บของเล่นอย่างอื่นแล้วนะครับ ของเล่นแนวอื่นแล้วนะครับ เริ่มมีกำลังใจแล้วนะนะครับ ที่หายไปสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะ เริ่มจะมีกำลังใจแล้วนะครับ นี่เลย เริ่มมีกำลังใจเก็บแล้วนะ นี่เลยนะครับ นี่ได้หมอนมานะครับ นี่เลย แล้วก็ ของเล่นอย่างอื่นที่อยู่ในกล่องยังไม่ได้เอามาเรียงนะครับ นี่เลย ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ยังไม่ได้เอามาเรียงบนชั้นนี่นะครับ นี่เลย เริ่มมีกำลังใจเก็บของเล่น ของเล่นหลายอื่นแล้วนะ เริ่มเก็บหลายอื่นแล้ว เริ่มมีกำลังใจแล้วนะครับ นี่เลย ถ้าใครยังหมดไฟก็ลอง ลองเก็บ ของเล่นที่ชอบก่อนนะ ถ้าใครหมดกำลังใจ ละแนวอื่นแล้วอะที่ท่านผู้ชม สะสมอะไรเป็นหลักก็สะสมนั้นไปก่อนนะนะครับ ที่หมดกำลังใจนะ นี่ที่ผมหมดกำลังใจก็คือว่า เนี่ย มันคือห้องเล่นของเล่นแนวอื่น ไม่ใช่แนว Transformer แบบนี้นะ ไม่ใช่แนว Transformer แบบนี้ เลยหมดกำลังใจนะครับ ตอนนี้เริ่มมีกำลังใจแล้วนะครับ นี่เลย เริ่มมีกำลังใจแล้วนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ ถ้าใครมีกำลังใจมาอะไรคอยมาเก็บของเล่นแนวอื่นนะ ถ้าใครเก็บของเล่นแนวในเป็นหลักเลยนะครับ นี่เลย ผมมาแค่นี้นะนะครับ ผมมาแค่นี้เลย ผมมีกำลังใจ เริ่มมีกำลังใจเลยมา เริ่ม เริ่มเอาของเล่นมาไว้บนชั้นแล้วนะครับ นี่เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากติดตาม ซับสไครบ์ ด้วยกันนะครับ ยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย